อ๊อฟซิล่า Channel สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ อี พี ที่ เจ็ด เกี่ยวกับพิณอีสานนะครับสำหรับวันนี้เรามากับลายยอดนิยมลายพื้นบ้านชื่อว่าลายภูไทนะครับ เป็นลายที่เราได้ยินตั้งแต่เด็กนะครับนะลายภูไทวันนี้มากับโน้ตที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แต่ว่าทุกท่านที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่ง ถึง อี พี ที่ หก นะเชื่อว่าชินกับโน้ตและสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับ มีทริคอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก่อนเล่นนะครับ ก่อนอ่านโน้ตคือเนี่ยตอนนี้มีนะครับมีขีดสามแสดงว่าเราเล่นที่สายสามนะครับ สายสามคือสายต่ำเสียงต่ำนะครับ ตรงนี้นะครับสายใหญ่นะครับ แล้วก็มีจุดด้านบนกลมๆเขาเรียกว่าเป็นโน้ตเสียงสูงนะครับเลโดลาซอลลาโดเรมีเลโดลาซอลลานี่ครับโน้ตเสียงสูงตั้งแต่โดเนี่ยครับอ่ามีแค่นี้นะครับโน้ตแล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับซอนเป็นสายสามเหมือนกันจุดด้านล่างเป็นสายสามเหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มท่องโน้ตกันเลยนะครับมีซอนลามีเรโดลาซอนลามีซอนลามีเรโดลาซอนลาโดเรมีซอนมีลาซอนมีเรมีซอนมีลาซอนมีเรมีซอนราเรโดลาซอนลาโดราโดเรมีเรโดลาซอนลาลาซอนเรมีซอนมีมีโดเลซอนเลมีตอนนี้กลับมาซ้ำอีกรอบนะครับลาซอนเรมีซอนมีมีโดเลซอนเลมีมีโดมีเลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลาอ่ะง่ายๆใช่ไหมครับ อี พี ที่ เจ็ด ผมจะไม่ยื้อเรื่องโน้ตเยอะนะครับนะเรามาเล่นไปตามโน้ตทีละบรรทัดท่องไปทีละบรรทัดนะครับ เริ่มมีซอนลามีเลโดลาซอนลามีซอนลามีเรโดลาซอนลามีซอนลามีเลโดลาซอนลามีซอนลามีเลโดลาซอนลาโดเรมีซอนมีลาซอนมีเลมีซอนมี โดเรมีซอนมี ลาซอนมีเรมีซอนมี ลาซอนมีเรมีซอนลา อ่าตัวนี้ไปทีละบรรทัดนะครับเพราะว่ายากนิดหน่อยนะครับ ลาซอนมีเรมีซอนลา เลโดลาซอนลาโดลาสังเกตนิ้วนะครับ นิ้วก้อยนะครับเลโดลาซอนลาโดลา อีกรอบหนึ่งนะครับ เลโดลาซอนลาโดลา โดเรมีเรโดลาซอนลานิ้วชี้มาอยู่ที่โดนะครับโดเรมีเรโดลาซอนลาอีกรอบหนึ่งครับ โดเรมีเรโดลาซอนลา ลาซอนเลมีซอนมี มีโดเลซอนเลมีตัวนี้สองรอบนะครับลาซอนเรมีซอนมี มีโดเลซอนเลมี ลาซอนเลมีซอนมี มีโดเลซอนเลมี ลาซอนเลมีซอนมี มีโดเลซอนเลมี มีโดมีเลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลาตัวนี้ผมจะพาไปทีละท่อนนะครับ มีโดมีเลโดลาซอนลา มีโดมีเลโด ลาซอน ลา โดเรมีเรโดลาซอนลา โดเรมีเลโดลาซอน ลา พยายามจำนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกท่านค่อยๆฝึกนะครับ ค่อยๆทำตาม ค่อยๆแกะไปทีละบรรทัด รูปนิ้วสำคัญนะครับ เล่นรูปนิ้วแกะตามรูปนิ้วนะครับอย่ายังไงทุกท่านทำได้แน่นอนนะครับ สู้ๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ